สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับไม้กวาดซิลิโคนนะครับสาเหตุที่เขาใช้คำว่าซิลิโคนนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นซิลิโคนนะครับแล้วที่เห็นฝุ่นๆอยู่นี่ก็คือไปใช้มันนะจ๊ะก็ขอบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับราคาหลัก10 บาทแต่ว่าพี่อั้นซื้อช่วงโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ใช้เหรียญนะครับก็ได้ลดเยอะอยู่นะครับก็อย่างแรกนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยเบานะจ๊ะเพราะนี่นะครับเป็นอลูมิเนียมแบบเบานะครับและก็อย่างหนึ่งก็คือว่าสั้นนะครับเนี่ยพี่อั้นสูง175นะครับแต่เวลากวาดเนี่ยมันอยู่เงี้ย ความจริงนะครับไอ้ตัวนี้นะมันควรจะเพิ่มมาอีกบล็อกหนึ่งนะครับประมาณสัก15หรือ20เซนนะครับเพราะไม่งั้นอ่ะคนที่สูง175หรือ170นะเวลากวาดนะครับเนี่ยมันต้องก้มอย่างนี้ไงถ้าเกิดมันสูงกว่านี้สัก10เซนเนี่ยมันอยู่ระดับเนี้ยเห็นไหมครับมันจะง่ายนะครับมันอยู่ระดับเนี้ยกวาดง่าย แต่ว่าเนี่ย ดังนั้นอย่างแรกนะครับไอ้ตัวนี้นะครับมันสั้นไปนะครับดังนั้นก็เหมาะกับคนที่ตัวสูงไม่มากนะครับอย่างที่สองนะครับไอ้ตรงที่เป็นซิลิโคนเดี๋ยวพี่อันให้ดูนะครับนี่จะใช้ไปแล้วเห็นไหมจ้าเห็นไหมจ้าฝุ่นทั้งนั้นนะครับเวลากวาดไปปุ๊บนะครับมันติดจากพื้นมาก็จริงนะแต่นะครับถึงเวลานะครับคุณก็ต้องเนี้ยเอากระดาษหรือผ้านะมาเช็ดเอาไอ้พวกฝุ่นตรงนี้ออกนะครับแล้วถ้าเกิดถามว่าเนี่ยกวาดได้ไหมก็กวาดพอใช้ได้นะครับแล้วก็เลือกด้านที่กวาดด้วยนะครับเนี่ยมันจะมีด้านมันจะเป็นด้านอย่างนี้นะครับอยู่สองด้านนะครับแต่ถึงเวลาเพียงว่าไอ้ด้านเนี้ย มันจะง่ายกว่านะครับก็มันอาจจะเป็น ไม่ใช่ของแพงไงมันก็เป็นแบบอะไรซิลิโคนแบบ ของก็ตามราคานะครับ <laughs> มันก็แบบถูกๆอ่ะเพราะว่าของมันไม่ได้แพงไงดังนั้นเนี่ยเมื่อเราด้านไหนครับ ไปปุ๊บปุ๊บไปแล้วเนี่ยไอ้ด้านนั้นเนี่ยกลายเป็นด้านที่แบบว่านะครับกวาดถูไปเลยพอเรากลับอีกด้านหนึ่งอ่ะมันเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยดีไงพอเพี้ยนใช้ด้านนี้ก่อนใช่ไหมด้านนี้ก็จะเริ่มแบบงอแล้วแบบมาตักด้านนี้ได้นะครับแต่ว่าพอหงายไปด้านนี้ไม่ค่อยดีแล้วนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันไม่ใช่ของแพงหลักร้อยนะครับของหลัก10 บาทเมื่อแบบว่านะครับหันไปด้านหนึ่งมันก็ได้อย่างนั้นนะดังนั้นนะครับก็เลือกด้านตั้งแต่ตอนแรกนะครับมันจะได้ง่ายๆหน่อยแล้วก็ในเรื่องของการกวาดนะครับก็ได้ทั่วๆไปนะครับไม่ค่อยต่างจากไอ้อันที่แบบเป็นพวกขนไก่มากนักนะครับ ก็ถ้าบอกถามว่ามันมีความต่างไหมมันก็มีความต่างครับไอ้ตรงซิลิโคนเนี่ยมันมีความหนืดกว่าครับกับ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่เป็นร่องเป็นร่องๆอ่ะเพราะว่าของไม้ขนไก่บางทีมันเป็นร่องใช่ไหมมันก็จะมีอะไรหลุดไปนะครับไอ้นี่ซิลิโคนเนี่ยมันก็จะหลุดได้ยากกว่านะครับแต่ถามว่าความสะอาดก็พอๆกันนั่นแหละเพียงแต่ว่า สั้น ความจริงอะถ้าเกิดยาวกว่านี้15หรือ20เซนเนี่ยคนตัวสูงๆ175เนี่ยจะไม่ต้องก้มมากนะครับแต่ว่าไอเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่สูงไม่เกิน170นะครับไม่งั้นเวลาคุณกวาดเนี่ยคุณต้องก้มกวาดเนี่ยนะครับ โอเคครับถ้าเกิดเทียบกับราคาก็ถือว่าใช้ได้ดีอยู่นะครับและอย่าลืมนะครับทุกครั้งเนี่ยเห็นไหมครับเวลากวาดเดี๋ยวมันก็จะมีอะไรติดมาก็ต้องทำความสะอาดไอ้ตรงนี้ทุกครั้งนะครับเพราะมันเกาะติดโอเคครับก็จากการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงขยะสนับสนุนพี่อั้นนะจ๊ะมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า